แล้วก็กินเป็นประจำมันมีแก่นแท้โชว์เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่นะครับของวันที่ 21 ตุลาคม 2568 นะดาวโจนส์ VIP ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะ
และตัวท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเองเดินทางไปที่บ้านหนองหญ้าแก้วเลยค่ะเพื่อไปติดตามการเคลียร์พื้นที่ปลอดภัยร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและได้ส่งมอบพื้นที่ทำกินปลอดภัยให้กับนางสมปองที่ดินทำกินแปลงที่ 55 จำนวน 14 ไร่และมอบให้นายสมพงษ์ที่ดินทำกินแปลงที่ 56
ลืมไป ไม่ใช่ลืมไปลืมมา
พื้นที่รวมไปถึงมวลชนที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารและก็ผู้แทนในพื้นที่
จดเอาไปเลยนะครับ3 กับ 4 นะ ครับจดเลยครับ นี่นะครับ
และท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ขอบคุณมวลชนค่ะที่ทั้งเชื่อมั่นและสนับสนุนการทำงานของกองทัพมาโดยตลอดถือเป็นพลังเป็นแรงใจอันมีค่าในการเดินหน้าปกป้องแผ่นดินของไทยนะคะในโอกาสนี้ก็ยังได้สนับสนุนร้านค้าในพื้นที่และสนับสนุนงบประมาณให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมประกอบอาหารกลางวันและก็ทำงานร่วมกันแทนคำขอบคุณที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่และมวลชนมาให้กำลังใจและยังเป็นการช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นอีกทางหนึ่งด้วยนะคะโดยกองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันค่ะที่จะมุ่งมั่นทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อสร้างความปลอดภัยและพื้นที่ที่ไม่มีอันตรายไปในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนนั่นเอง ส่วนตอนนี้เนี่ยทางด้านของโฆษกกองทัพบกก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะ
โอเคนะครับ ตามนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ
ออกมาประกาศนะคะว่าขอเรื่องของงบ